โหมะม่วงดกมากเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วเจ้าของบ้านเขาจะไม่ว่าเราหรือ
เขาจะไม่ว่าอะไรเราได้ ก็มะม่วงมันเข้ามาในเขตบ้านเรา มันก็จะเป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้เรามากินให้ขี้แตกกันไปเลย นี่นี่ลูกนี้กำลังสวยเลยอุ๊บอุ๊บ
เฮ้ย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 นี่มึงขโมยมะม่วงหรือจับได้คาหนังคาเขาเลยทีนี้กูว่าอยู่มะม่วงกูทำไมมันหายไปไหนหมด
อ้าว ไอ้พันมึงพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะเว้ยก็มะม่วงของมึงมันเข้ามาในเขตรั้วบ้านกู มันก็ต้องเป็นสิทธิ์ของกูสิวะ
มึงพูดแบบนี้ใช่ไหมไอ้เมย์เดี๋ยวมึงเจอกู
อ่า พี่พันธุ์เมื่อวานฉันต้องขอโทษแทนพี่หมีด้วยนะ ที่พูดแบบนั้นออกไป
นี่แววจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ใช่ว่าจะห่วงอะไรมากมายหรอกนะ แต่ว่าถ้าเกิดมาขอดีๆ พี่ก็ให้นะ แต่ดูไอ้เมย์มันพูดกับพี่สิ พูดอย่างกับเราไม่ใช่เพื่อนบ้านกันนั่นแหละ
แววต้องขอโทษจริง ๆ นะจ๊ะพี่พันธุ์ที่พี่หมีพูดแบบนั้นออกไป
นั้นเอาแบบนี้แล้วกัน มันบอกว่ามะม่วงของพี่ยื่นไปในรั้วบ้านของมัน มันมีสิทธิ์ที่จะครอบครอง วันนี้แววเข้ามาในเขตรั้วบ้านพี่ พี่ก็มีสิทธิ์ในตัวของแววเหมือนกัน โอเคไหมครับน้องแวว
ละละแล้วมันจะดีหรือคะพี่พันธุ์
โอ้ สบายตัวแล้วว่ะวันนี้ของเข้าทีจริง
นี่ไอ้พันมึงเห็นแววปะวะ กูเห็นเดินเข้ามาในเขตรั้วบ้านมึง
ๆ อ๋อ เห็นสิวะ หลับอยู่บนบ้านกูเอง สงสัยคงจะเหนื่อย
อ้าว แล้วเมียกูไปหลับอยู่บนม้าของมึงได้ยังไง
อ้าว ไอ้หมีมึงเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรือว่า ของของใครที่ข้ามมาในเขตรั้วบ้านของคนนั้น ย่อมมีสิทธิ์ครอบครอง มึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรือวะ
ว้าย แบบนี้ก็ได้เลย